ใส่งามเลยครับตัวนี้ ปลาไหลบ่ เห็นว่าพี่น้องนี่ อืม ทางนี้มีอาการครับ อันนี้ปลาอู้ปลาคอปลาคอแห่ได้นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น อ๋อโอ้โห เรียบร้อยครับ ใส่แล้วๆหัวแต่ยางกับพื้นมากครับ ปักคอหน่อย โอ้ย เงียบปลาหมึกครับออกฤทธิ์แล้ว แม่ข้าปากจะรูอยู่เนี่ย เดี๋ยวปล่อยมันไปก่อนน้ำตัวหน่อย ไม่กินเหี้ยกูอีกเด้อเนี่ย กำลังมันเนี่ยครับกำลังคำครับกำลังตะเวนตะลังตกดิน เดี๋ยวเฮายาม เมืองยางเมืองจักรอบหนึ่งก่อนครับเพื่อเฮียมันหลอนรถมีปลาติดครับแรงยังสิมายามไม่จากประมาณทุ่มสองทุ่มยังสิลงมาครับ เดี๋ยวเฮายางยามกลับขึ้นก่อนครับเดี๋ยวเพื่อเปลี่ยนเฮียโอ้ได้การเลยครับเฮียปลาหมึก ไงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเมืองกันจังเปลี่ยนเฮีย โอ้ยปลาเข็งครับ ตัวที่สองครับตัวแรกปลาข้อน้อย ตัวนี้เป็นปลาเข็งบานนี่โอ้ยแข็งบ่มึงบาน นี่ครับปลาเข็งน้อยครับ เจ็บ ปล่อยตะกอนครับแดงแดงบ่เอาครับตัวน้อยไรครับ ก็แก็บปลาเข็งแก็บหลังนี้ บอลอนนะครับ หลังนี้ หืม หลังนี้มีอาการครับ เห็นไหมครับจมน้ำเลย หืมอิหยังนั่น เดี๋ยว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  ปลาไหลบ่ เห็นไหมพี่น้องนี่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 อยู่นี่ หืม จะว่าเหี้ยปลาหมึกกันปลาไหลกินเข้าไป โอ้ ปลาไหลหรือยัง อุ้ยปลาไหลอีหลีครับนั่น ปลาไหลอีหลี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ ปลาไหล โอ้เหี่ยปลาหมึกปลาไหลก็กินครับ ว่ามันสิบ่กินกินตัวละ นี่ดีมาแล้ว ปลาไหลครับ มาแล้วแต้มแรกของคืนนี้ครับ เป็นปลาไหลน้อยครับ นี่ครับ ตัวเป็นไงดอก ซ้ำนิ้ว ซ้ำนิ้วสี่เนี่ยมั้งนี่ นี่ครับ โอ้มาแล้วแต้มแรกครับ งานกับรถนะรถจอดอยู่นี่ เบิดแล้วครับเบ็ดท่อง ยามไม่พูดอันนี้รอบแรก เห็นนั่นได้ปลาไหลตัวนึงนะครับ เบิดแล้วล่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งรอบสองครับน้ำนางผักจะเข้าครับเบ็ดเท่ากับเบิดนางนี่ก็อยู่นี่ เดี๋ยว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  หลังแรกจะเขาลงไปครับว่าไงนี่ นี่นี่นี่ติดปลาดุกดินี่ปลายังปลาดุกกิลี นี่ครับนี่ ปลาดุกดินี่ครับเบิ่ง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 โอ้ปลาดุกหน้าตัวบักงามครับ โอ้เรียบร้อยครับ โอ้ยว่าสิรอบแรกว่าสิได้แค่ปลาไหลตัวเดียว ไม่ได้ปลาดุกหน้าอีกครับ หลังแรกที่เขาลงมาจากรถนะครับเนี่ย รถเขาจอดยังกำลังยางขึ้นมา แควนมันจะมีปลาไหลตัวเดียว ได้ปลาดุกหน้าเสือคุณเอา โอ้ย เบี่ยงอุยหุยเลยครับ มาครับเอายามเป็นรอบที่สองครับ รอบแรกได้ ปลาดุกกับปลาไหล นะครับมาเบิ่งครับรอบที่สองจะมีตัวบ้างผลงานรอบแรก รอบแรกใหญ่อีกกระปู อืม คือดึงออกมาข้างในสิ มีตัวปะเนี่ย อันนี้ เนี่ยกับท่านในร้อน ไป ขึ้นตัว อืม ทางนี้มีอาการครับ อืมอืม ทางนี้มีอาการครับ วันนี้ปลาอู้ปลาคอปลาคออะไรนี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น อืมโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ไปที่รถไปที่รถ ไปเลย มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว อืมเรียบร้อยครับ รอบที่สองเขามาอีกแล้วหนึ่งแต้ม ปลาคอครับ อู้กำลังงามเลย ใส่งามเลยครับปลาคอเขา เฮียปลาหมึกก็กินดีเลยครับปลาคอ แรกเลยปลาคอหน่อยมากเลยนี่ใส่งามเลยครับ ปลดก่อน มา แหกงานครับผลงานรอบที่สองครับ เจ้าเฮียปลาหมึก ดีเนี่ยมันกินบ่ลึกปานใดครับมันแต่เก่าเฮียขี้เดียนโอ้ยจำข้อเลยเด้แต่สังเกตมันนี่ได้ สองสามตัวมันนี่มันก็กินบ่ทันลึกปานใด ปลดง่ายอยู่ หาแล้วไป ตัวที่สาม มีอาการอีกแล้วครับทางนี้มีอาการอีกแล้ว ไม่รู้ว่าปลาอย่างแบบนี้นี่โอ้ โอ้ พอเบิ่งนะครับ ปลายังโอ้ปลาคออีกแล้วครับ ใส่สวยๆเลย อืม เนี่ยปลาหมึกครับ เนี่ยปลาหมึกยังคาปาก <laughs> ปลาหมึกแห้งยังคาปากอยู่โอ้ใส่งามเลยครับตัวนี้ ปลาหมึก ขนาดปลากินยังบ้านเบิดเท่านี้ใส่ใส่ต่อได้อีกนะครับนี่ มาแล้ว แต้มที่สี่ครับ ตัวนี้ก็ จะใส่งามเลยปลาคอ ดีนะมันกินบ่เลิกเนาะดีว่าโอ้แต่มันเฮียขี้เดียดนี่มัน อยู่ในข้อเลิกกันนี่ผมอย่ามาหลายๆหลังยังติดอยู่ปากก็ไข่พวกเฮียหวกเฮียนแม่งกิริดเลยครับ หาแล้วครับ ใส่มันงาม ครับมาหอดรถแล้วสรุปผลงานรอบที่สองเขาได้ปลา คอมาเพิ่มอีกสองตัวนะครับ เดี๋ยว ยามอีกรอบนึงกติกลับบ้านนะครับเดี๋ยวนั่งพักอีกจัก เครื่องชั่วโมงก่อนหน่อยนั่งสิลงไปยามอีกครับรอบสุดท้ายครับผลละครับบันมาว่ากันมื้ออื่นเช้า รอบที่สามเฮาบ่ได้นะครับ บ่ได้ยักตกเลยรอบที่สามได้แต่รอบแรกกับรอบที่สองครับ นี่ ครับมีปลาคอ ปลาดุกแล้วกับปลาไหลครับ เดี๋ยวกับ รอเบิ่งกันมื้ออื่นเช้าครับว่าจะมีตัวบ่ก็ยังเหลือหลังหนึ่งพูนครับไปใส่อยู่รอทางกลับพุ่นครับรอรอสำนักงานพุ่นครับ ผมทำงานอยู่ผมก็เลยเสียไปหลังหนึ่งอาศัยเงียบปูไปเมื่อนี้เบ็ดเท่ายิบหาหลังครับ ก็ยังพ่อเด็กปนครับ เดี๋ยวรอมาลุ้นกันนะครับ ว่ามื้ออื่นเช้าจะได้ตัวอีกว่า เอาโอเคครับเดี๋ยวขึ้นนี่ล่าก่อนนะครับผมจะกลับไปนอนพักผ่อนแล้วตอนนี้ก็ หาทุ่มกว่าสิเขาเที่ยงคืนแล้วครับ ฮะมาพี่น้องมายามเบ็ดย่างมาเสาครับ วันนี้วันอาทิตย์ วันที่ยี่สิบโอ้ตอนนี้ก็เวลา หกโมงกว่าแล้วครับตื่นสายจักหน่อย ขึ้น กลับดึก เอามาเบื้องหลังแรกกันครับ บรรยากาศนั่งกระเสาเนาะ โอ้คิดฮอดบรรยากาศแต่สมัยน้อยๆเด้อครับ เนี่ยตอนเขาเจ้าเห็นควันเห็นหมอกเนี่ยเนาะโอ้ เหี้ยหลังแรกโอ้อีกระปู ตายห้าเบ็ดเลยนี่ บ่ทำงานเลยอีกระปูโอ้บ่ได้ตายอยู่ อีกระปูเฮา แต่ก็บ่มีตัวกิน ปล่อยมันนะผมก็สิปล่อยมันเออเออเออ เฮาบ่ทำงานเลยครับ ทำการไปเอาไป ก็ท่านถึงขาดมันครับอีกระปูกันเลย ปลาเขาได้ถึงขาดของมันด้วยกัน เบ็ดเท่าต้องเบ็ดยี่สิบห้าหลังครับมาเบิ่งกันมาจะได้ นี่ผลงานบ่ยำเสา หลังนี้ก็ร้อน หลังนี้ติดป่าแล้วมันขึ้น มันสอบมาบ่มีหยังเลย หลังสุดท้ายนะครับ ก็ถือมาจากตัวมีเบ็ดขาดหลังหนึ่งก็ลูกก็ถืออย่างมือ โอ้ตอนเช้าบ่บ่คือเลยครับ ตอนเช้า เบ็ดเท่าต้องไปนี่ครับ สิบห้าหลัง เอาเบ็ดด้วยพี่ ห้ากาเบ็ด นี่ครับ อ๋อ อันนี้ก็รุดนะครับ อยู่ปลายไม้มัน โอ้บ่มีตัวเลยครับ ผลปกสรุปผลตอนเช้าบ่ได้จักตัวครับ แต่แต่เมื่อคืนครับ เบ็ดเท่าเบ็ดละเดี๋ยวเบ็ดนี่อยู่ยิบห้าหลังแล้วใส่พอได้กินได้ซื้อครับ เมื่อคืนก็ได้สี่ตัวครับ ก็ถือว่าได้อยู่ครับเฮียปลาหมึก กับบ่ได้เพราะว่าบ่เฮาบ่ได้ใส่แล้วใส่พอได้กินได้ซื้อ เดี๋ยวพอกัน คลิปหน้าครับ